หลวงพ่อจรัญเล่าเรื่องจริง สามเณรช่วยเตี่ยขึ้นจากนรกค่ะ ไปร่วมรับฟังพร้อมๆกันค่ะ
ขอเรียนถามว่าเรานำข้าวไปกับข้าว ที่จะไปทำบุญตักบาตรถวายพระมอบให้คนอื่นไปใส่ บาตรกับพระเราจะได้บุญกุศลหรือไม่ โอ้ยจะไปจะไม่ได้ของเรา ได้ อย่างนั้นก็คนที่ฝากไปไปไม่ได้ก็อดสิไม่ได้บุญ ได้แต่ก็ต้องแบ่งให้คนที่เข้าไปสักครึ่งหนึ่งนะ สักครึ่งหนึ่งนะ ได้ความนะ และอาตมาจะถามโยมมั่ง โยมมีลูกชายคนหนึ่ง ไม่ได้เจตนาให้ลูกชายบวช และไม่มีศรัทธาต่อผู้ศาสนา แต่ลูกชายบวชแล้วไปบวชที่อื่น แล้วโยมก็ไม่รู้อยากจะถามโยมโยมได้บุญไหม โยมได้บุญไหม ฮะ ใครว่าไม่ได้มั่งมีไหม โอ้โหเบ่งมาจะตายไม่ได้ไง แล้วก็ได้ความว่า คือตอนนี้เรานึกสนุกแล้วเดี๋ยวเล่าฟังสักหน่อยกฎกรรมดีไหม นี่เล่าถึงว่า ฝากไว้คนอื่นทำเนี่ย แล้วกลับมีโลกไม่มีศรัทธาบวช เพราะพ่อแม่ไม่เลื่อมใสผู้ศาสนา ไม่เลื่อมใสจริงๆด้วย แล้วลูกไปบวชแล้วทำไมช่วยพ่อแม่ ปิดขุมนรกได้นี่เรื่องจริงที่ข้างว่าอาตมา เนี่ยจะเล่าโยมฟังเดี๋ยวนี้เลยว่า มีอาหวดคนหนึ่งเป็นคนจีนหนวดยาวนะ แล้วก็ เตี่ยจีนแม่จีนทั้งสอง มีอาชีพนายกรหนอง นายกรหนองประเมินผล สัมปทานกับรัฐบาล มีหนองอยู่หลังวัดอาตมา เป็นหนองใหญ่เมื่อก่อนนี้ปลาชุมเหลือเกินนะเมื่อก่อนนี้เขาเรียกปลา มันแม่ลาใช่ไหม ของดีสิงห์บุรีมีสี่อย่าง คุณโยมหัวหน้าเนี่ยเคยเป็นนายตำรวจผู้ใหญ่เคยไปรู้เลย ต่อไปสิงห์บุรีรู้เลยของดีสี่อย่างเนี่ยโยมรู้เลยเป็นนายตำรวจผู้ใหญ่หนึ่งปลามันแม่ลา น้ำยาบางเราสาวสวยต้องไปบ้านแป้ง แตงหวานต้องไปบ้านไร่ แต่โยมไม่ใครการรู้เลยถ้าไปเมืองสิงห์ไม่เจอสาวบ้านแป้งไม่เห็นเมืองสิงห์ เนี่ยโยมรู้เคยไป แล้วก็ได้ความว่า มีอาหวด เป็นนายกรหนองเลี้ยงหมู100 กว่าตัว เลี้ยงหมูมาก แล้วอาเฮงเป็นลูกชาย ลูกอาหวด แซ่ตั้ง วงสกุลแซ่ตั้ง อาหวดนี่ไม่เลื่อมใสพระใครไปเล่นลาย5 บาท 10 บาททำ แต่ไม่ไปวัด ไม่ชอบพระ มีอาชีพทางทำหมู เลี้ยงหมูเยอะ แล้วก็ขายหมูด้วย อาชีพที่สองในอากรหนอง รับประเมินผลอะไรเขาเรียกสัมปทาน กับรัฐบาลนี่อย่างท่านหัวหน้ารู้ เขามีสัมปทานหนองต้องเสียเงินรัฐบาล1 ปีปีละครั้ง เลยอาเฮงอายุ 14-15 ปี ที่เกียจหั่นผักบุ้ง สับผักบุ้งเลี้ยงหมูทุกวันทุกวันทุกวัน ทำไงเนาะเตี่ย ก็ตีทุกวันให้ไปหาผักบุ้งมาเลี้ยงหมู เราขี้เกียจหมูเต็มทีแล้ว แล้วขี้เกียจหาปลาไปขาย ไปนากรหนอง อยู่มาวันหนึ่งหนีไปบวชเนรเลย หนีไปบวชเนร ไปบวชเนรได้สัก 4-5 วัน เอาหัวอาเฮงไปไหนวะ อาเฮงไปไหน ไปตาม ไปบวชที่วัดกลาง บ้านแป้งที่สาวสวยบ้านแป้งนะท่าน เดี๋ยวนี้ไม่สวยแล้ว สวยๆมาอยู่กรุงเทพหมด อยู่แต่คนแก่ๆไม่ไปท่าแล้ว เดี๋ยวจะหาว่าไปไหนท่านว่าคนบ้านแป้งสวย มาจากเวียงจันทร์สมัยพระยามหากษัตริย์ศึก เนี่ยท่านรู้คนบ้านแป้งมาจากเวียงจันทร์ ทำหม้อทำอะไรต่ออะไรนี่ไม่ต้องไปพูดถึงแล้วเนาะพูดถึงเรื่องอาหวดต่อไป อาเฮง หนีบวชเนรตาหวดไปแล้วตาแปะหนูยาว อาเฮงบวชอยู่ไหนวะไอ้ใครเป็นสงพังวะ เอาลูกอ้วมาบวชแล้วด่าโคกปกคมมามันแล้วฮะ อาเฮงมาเนี่ย พอเฮงมาแล้วทำไมโยมมาไงบวชทางชิขาอะไร บวชทางชิขาอะไรข้าวเปล่าบ้านเรามีไปเขากินมันได้เรื่องอะไรไปศึกด้วยนี่ ไปมันก็พอตีเลย อาเฮงหนีเลยหนีไปอยู่วัดครูต่อไป นะที่บ้านแป้งนะหนี แล้ว เอาห้วยก็ผิดหวังกลับไปไปบอกกับอาซิมภรรยาว่า เจออาเฮงแล้วมังบวกเน่ง บวชทางชิขาอะไรปาอาศัยข้าวชาวบ้านก็กินแม้เราเสียใจเหลือเกินนะมีลูกผู้ชายคงเดียวนะ แล้วก็ทำอย่างนี้เสียศักดิ์ศรีแท้ตั้ง ว่างี้ พี่ก่อน ในที่สุดอาเฮงหนีต่อไป จนอายุครบ20 ปีบริบูรณ์ อุปชาอาจารย์ก็จัดการบวชตาห้วยไม่เคยไปเลย แล้วอาจารย์อุปชาชื่อหลวงพ่ออุชามาเป็นเจ้าเชียงใหม่ แล้วก็ล่องซุงล่องแพมาก็มาบวชอยู่วัดกลางบ้านแป้ง เขาเรียกเจ้ามา เป็นเจ้าครองนคร แล้วล่องซุงมาส่งสวยที่กรุงเทพพระมหานครสมัยเก่านานมาแล้วรัตนโกสินทร์โน่น เลยก็ ปล่อยให้ลูกน้องส่งสวยเอาไอ้ไม้ซุงไม้สากมาส่งเทพเสร็จแล้วหนีบวชเลย บวชเป็นอุปชา เฮงก็บวชวันนั้น พอบวชเป็นพระภิกษุมาได้สัก5 พรรษา บวชได้2 พรรษาไอเฮงเอาหวดไปอย่างไอเฮงอ่ะ บวชท่านคิดขาอะไรวะ สึกไป นะเตี่ยก็แก่แล้ว ทรัพย์สมบัติมันมีมากมายหมูก็หลายตัวจะได้ยกให้เลิก ไอเฮงหนี ไปอยู่ที่อื่นต่อไป ในที่สุด เล่ากฎแห่งกรรมให้โยมฟัง เอาหวดเจ็บ ตาย2 คืน2 คืน เอาหวดตาย2 คืนก็เอาไปสวด ไอเฮงกลับมา ไอเฮงนี่บวชได้5 พรรษาพอดี ได้5 พรรษาก็เอาเตี่ยหวดเนี่ยใส่โลงประเพณีจีนเนี่ยเขาไม่เผา แต่ใส่โลงไม่มีจำปานะโลงธรรมดาแล้วจะไปใส่ฮวงซุย อาเฮงว่าอย่างนั้นพระภิกษุเฮง ก็ว่าอย่างนั้นเลยก็ให้พระสวดสัก3 คืน 3 วัน ทำบุญ7 วันแล้วจะเข้าฮวงซุย แน่นอน ก็สวดคืนที่2พอดีโยม กุกกุกพระก็กุศลธรรมากุศลธรรมาเอ๊ะเอ๊ะกุศลธรรมา ศพ เมื่อก่อนนี้เขามีผ้าขาวคลุมเขาไม่เหมือนโลงผีโลงศพเดี๋ยวนี้ เขามีต่อโลงธรรมดาแล้วผ้าขาวคลุม นะ นี่สมัยเก่านี่เล่าสมัยเก่า พอกุศลธรรมากุก แล้วองค์ที่สองบอกเอ๊ะท่านต้องเอาไอ้ตาลปัตรกระทุ้งด้วยนะ แล้วองค์ที่สองบอกเคย องค์ที่สามกระทุ้งต่อไปแต่จริงไม่ใช่กระทุ้งเลย ก็พระใหม่ฉันนึกว่าทำจังหวะกุศลธรรมากุก อกุศลธรรมาองค์ที่สี่กุก เลยไม่รู้ใครกุกจนสวดจบ เอ๊ะสวดจบแล้ว ทายกก็นั่งอยู่เอ๊ะอะไร เอ๊ะมันก็เลิกกุกแล้วนี่ท่านก็เลิกสวดแล้วนี่ท่าน วันก่อนก็ไม่เห็นให้จังหวะเอ๊ะคืนนี้ให้จังหวะ ไอ้องค์ต้นก็บอกเอ๊ะเปล่านะไอ้องค์ที่สองได้ยินกุกบอกก็ผมก็นึกว่าคุณให้จังหวะเลยผมก็กระทุ้งเลยองค์ที่สามก็กระทุ้งต่อไปไอ้องค์ที่สี่ไม่รู้ภาษา เหตุปัจจโยก็กระทุ้ง บอกอ้าว ก็เห็นองค์หน้าทำจังหวะผมก็ทำจังหวะอันนี้ นี่เรื่องจริงนะ พอสวดเสร็จแล้วกุกกุกหนักเข้า ทายกไม่กลัว บอกว่านี่พระคุณเจ้าดูสิมาการสวดศพเนี่ยโยมฉันหน้าศพต้องหน้าศพจริงๆนะสมัยเก่าอะ ศพขึ้น น้ำเหลืองหยดก็ต้องฉันหน้าศพนะแต่ไม่ใช่ไปฉันที่ทางนาอย่างนี้ เอาศพตั้งเนี่ยถามท่านดูท่านหัวหน้า มาสมัยโบราณเนี่ย เขาไม่สวดอย่างนี้นะ ลองหีบทองแก้วเลยนะต้องไปนั่งสวดหน้าศพแล้ว มีมนต์พระคุณเจ้าตอนเช้าฉันหน้าศพเขาต้องว่ากันอย่างเงี้ย อาตมาก็เคยไปสวดจะไปฉันหน้าศพอย่าลืมนะ ต้องฉันไปซะก่อนเพราะเราปลงกรรมฐานได้ดีบวชใหม่ๆพอได้กลิ่นเหม็นก็ไป แล้วบอกว่าท่านทำไมไม่ฉันแล้วโอ้โหเมื่อกี้ฉันพอโยมเขาเผลอก็คุยโยมจำตำราไว้คุยให้มันโบ แล้วก็แสดงว่าฉัน ก็แล้วตดมาเป็นกลิ่นศพแล้วเนี่ยจะไปฉันได้ไง ตดออกมาเป็นกลิ่นศพแล้วนี่สมัยเก่านะ นี่สมัยสมาบุตรใหม่ๆเลยสักก็เพื่อพระใจความตาหวดฟื้นเยอะๆต้องเอามาแก้กาสัง มัดจะแน่นเลย เมื่อก่อนนี้เขามัดเขากลัวผีจะวิ่งมั้ง นะ มัดแล้วก็มีไอ้ซองหมากซองอะไรใส่มือ เดี๋ยวนี้เขาไม่มัดหรอกมัดแน่นเลยแก้อยู่ต้องไปชั่วโมง เอาศพออกมานอกตาหวดลืมตาฟื้น สวดพระอภิธรรมไปคืนแล้วนะ แล้วพระจะสงสัยเอ๊ะคืนที่สองไม่เห็นเหม็น เพราะไม่มียาเฉดสมัยเก่าเอ๊ะศพนี่ไม่เหม็นเนาะ แปลกมากก็จะเหม็นยังไงจะฟื้นแหละ ฟื้น ก็พอดีวันนั้นประชาชนมากมาย ตาหวดเริ่มเล่า ขอน้ำกินพอเสียขอแห้งพอกินเสร็จแล้วก็อาเฮงก็นั่ง แต่ภรรยาตาหวดตายแล้วตายตอนตาเฮงหลวงตาเฮงบวชเนร ก็ตายซะแล้ว แล้วทีนี้ก็อาเฮงได้5 พรรษา ตาหวดก็เริ่มเล่านมมือเรื่อยเลยบอกว่าตอนที่สลบไปตายไปเนี่ย วิญญาณไปสู่เมืองนรก แกเล่าได้ละเอียดเลยสู่เมืองนรกแล้วทีนี้มีคน4 คน มาถามอาหวดอยู่เมืองมนุษย์ทำบุญอะไร อ้วไม่ได้ทำ เวลามาเรียนอะไรก็สลึงสองสลึงบากสองบากอ้วก็ทำไปไม่ใช่หรือทำบุญอะไรมากกว่านี้ ถอดกฐินหรือเปล่าเปล่า ถอดผ้าป่าเปล่าอ้วไม่เป็นอ้วไม่รู้ทิ้งผ้าป่าเป็นยังไงอ้วไม่เข้าใจอ้วไม่เคยไปวัด แล้วลือมีอาชีพอะไรอ้วเลี้ยงหมู ขายหมู แล้วก็ไปนากรหนอง มีสองอย่าง เฮ้ยทำอะไรเนี่ย หรือต้องทำสิเปิดบัญชี หรือต้องทำบุญเนี่ย ฮะ ไม่ได้ทำ พอสักเดี๋ยวตาหวดเล่า พรึบ ไปนรก ควันนรกหายใจไม่ออก แล้วมีกระทะทองแดงมาคอยเนี่ย ควันหายใจไม่ออกตาหวดเล่าหายใจไม่ออกอู้จะตายแล้วโอ้ยหรือทำบุญอะไรคิดอะไรเนี่ย ทำบุญอะไร ว่าไม่ได้ทำหนักเข้าหายใจไม่ออกก็ลืมตาดู เห็นผ้าเหลือง มาโบก ควันหายไป ควันหายไปแต่หายยังไม่หมดยังสลับสำลักอยู่ ว่าไม่ได้ทำบุญอะวะ แต่ลูกชายอ้วบวกอ้วเห็นผ้าเหลืองวะ ผ้าเหลืองมาพักนั่นนะสิอยากจะถามว่าหรือทำอะไร อ้วไม่ได้บวกมังรักมังบวกเอง มังหนีไปเองวะ ถึงหนีไปเองก็ตาม แล้วโยมพบาลก็เล่าต่อไปว่านี่เอาหวด ลูกชายเลือบวชนั่นดีแล้วและลูกชายเลือเนี่ยไปเรียนวิปัสสนากับท่านเจ้ามา ที่เป็นเจ้าครองนครเชียงใหม่ แต่ท่านบวชเป็นอุปัชฌาย์ให้ลูกของตาหวดบางนั้น แล้วก็นั่งเจริญวิปัสสนาอุทิศส่วนกุศลให้เตี่ยแม่ตอนมีชีวิตอยู่ตลอดมา แล้วเจ้าตาหวดนี่จึงได้ไม่ตกนรกเดี๋ยวจะให้กลับไป นะนี่ถ้าเอาหวดเอาเหงหรือไม่บวชนะหรือจะต้องลงกระทะทองแดงนี่นะ ลงกระทะทองแดงหรือกินเหล้าแกง บางเป็นอะไรวะกินเหล้าไม่ได้นะว่ากรุดจริงกรุดศาสตร์ว่าก็ต้องกินเป็นธรรมละบางนี้ นี่ตมาไม่จะแกล้งพูดแบบแต่ตาหวดแกพูดไทยไม่ชัด แต่ตมาพูดจะเหมือนหรือเปล่าไม่รู้ตาหวดแกตายไปนานแล้ว ก็ได้ความว่ากลับไปฟื้น พอฟื้นมา พอดีเรียบร้อยตาหวดไปอยู่ก็อาเฮงเลยเป็นสมภารวัด ตั้งแต่พรรษา5แล้วก็ อาเฮงเอ้ย รักเตี่ยไม้ รักจะยอมรักอย่าศึกนะอ้าว ก็เตี่ยให้อาตมาศึกนี่ปีหน้าอาตมาจะศึกแล้วมีแฟนเป็นครูโรงเรียน แล้วก็ศึกแล้วจะไปเมืองจีนเพราะอาเฮงพูดจีนเก่งเรียนหนังสือจีนเก่ง รู้พูดได้ทั้งภาษาลาวเพราะอยู่บ้านแป้ง ภาษาจีนเก่งเฮงไล่เสือคือเซงลี่ฮ่อ พูดได้ทั้งนั้นพูดเก่ง ได้ความว่า อาเฮงอย่าศึกเลยนึกว่าสงสารเตียเลยตาหวดรักษาอุโบสถตลอดอยู่กับอาเฮงเรื่อยมาณบัดนี้ นี่ที่เห็นพอหนักข้าวอาเฮงก็สร้างศาลาสร้างโบสถ์เรียบร้อยเตีย อาตมาจะศึกโอ้โห นี่อาเฮงเอ๋ย คิดดูให้ดีนะ นี่ได้อาเฮงนะช่วยเตี่ยไว้ ถ้าอาเฮงศึกแล้วเตี่ยเสียใจมากเลยอาเฮงก็ต้องอยู่มา จนเป็นพระครูถาวรวิริยะคุณเจ้าคณะตำบลบ้านแป้ง แล้วก็ตอนมรณภาพอายุ60กว่า แล้วก็อาเฮงตายแล้วก็เอาไปไว้คู่ไปสร้างวิหารไว้ กับศพเตี่ยหวดไม่ต้องเผา เพราะเป็นคนจีนมาจนเท้าถึงวันนี้ที่เห็นได้ว่า นี่เนี่ยโลกเนี่ย หนีไปบวชโดยพ่อแม่ไม่รู้ตามไปยังช่วยเตี่ยไม่ตกนรกได้ดังกล่าวมา